อุ้ยตายแล้วค่ะ ผ่าน Pop Mart สยามไม่ได้ตั้งใจจะมาแวะ แต่ว่ามันไม่มีคน เราก็เลยว่าจะเข้าไปเข้าได้ไหมอะทำไมเขาเอา
เพราะตอนนี้เรามาตอนเช้ามากเลยประมาณ
มา 10:30
11 โมง 11 โมง
11 โมงเหรอ กี่โมง11 โมงอ่ะ
เป็นไปได้ไงไม่มีคิวเลยอ่ะ
ได้เลย ปกติมาต้องมีคิวเนาะ
เออ แล้วแม่จะเอาอะไร
ไม่รู้ก็มันไม่มีคิวก็เข้ามาเดินเล่นก่อนว่ามันมีอะไรไหม
โอ้นี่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 
อ๋อคราวนี้มีชีฟที่อยากได้ตอนนี้ยังไม่ได้คือตัวเนี้ย
ผ่าตัวไหนตัวตอนนี้ เนี่ยตัว มันเป็นถ
ถุงปุลา
งครอบหัว
จริงๆมันต้องมี
อันนี้ก็อยากได้ใช่ไหม
อันนี้รู้สึกจะไปแลกกับเขามาแล้วป่ะจำไม่ได้อ๋อยัง
อ้าว เพราะตัวนี้ก็น่ารักนะในถังนะ
ตัวเนี้ยอยากได้มากแต่ไปแลกกับเขามาแล้ว
แต่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ปาไม่ชอบ
ที่อยากได้ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวถังน้ำ
ตัว
แล้วก็ตัวถุงนี้
แต่ตัวนั้นมีแล้วสีเขียวอะ
สีเขียวมีแล้ว ใช่ อันนี้อยากได้มากเลยน่ารักดี
มีซื้อยกกล่องก็ได้มีจุ่มก็ได้
ใช่
มีอีกคอหนึ่งที่มีของก็คือคอนี้เรียกว่าคออะไรคุณแม่
คราวนี้
อ๋อมีอีกสองคอเลย
มีหลายอ่ะ ReShape คือจะเป็นอันนี้
ดีเจแม่มี
มีอันนี้แล้วที่ตอนนั้นป้าจุ่มให้โป๊ะที่นี่แหละ
เหรอ
จากที่นี่แหละ อันนี้แต่ว่าแล้วก็มีตัวนี้ตัวที่นั่งกระเป๋า
ตัวนี้ก็มีแล้วเฮ้ย
ตัวนั้นไม่อันนี้เราขายต่อไปแล้ว
โอ้มีหน้าไม่เห็นเห็นเลย
ขายต่อไปแล้วเราไม่ชอบ
แต่ปาว่าคอนี้ตัวอื่นก็ไม่ค่อยนะ
แล้วก็
ไอตัวต้นไม้แม่ก็กลัวใช่ไหม
ใช่
ปาว่าคอนี้สวย
คราวนี้ก็เป็นเรียกว่าเขาชื่อว่า
ชื่อ
Shelter ค่ะ Shelter เนี่ยเรามีตัวหน้าดาวแล้วตุ๊กตาไล่ฝนตรงกลางแล้วก็ตัวกรงที่ห่อผ้าสีฟ้า
ที่แม่อยากได้คือตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนกเบอร์ดี้
เป็นตัวเล่นกันใช่ไหมเป็นตัวแทง
ใช่เป็นตัวที่แพง
แต่ปาว่าตัวนี้ก็สวยเนี่ย
ซึ่ง จริงเหรอ เออว่ะ แล้วก็อันนี้เป็นดิมู
อันนี้ก็มี
ดิมูอันนี้จะมีตลอดเลยอ่ะนี้ก็ดิมู Animal Kingdom มีตลอดเลยมีตลอดตลอด แล้วอันนี้ก็ดิมู Dimoo World อันนี้ก็มีตลอดเลย By Your Side นี่ก็มีตลอดเป็นดิมูเหมือนกัน
ของก็เยอะเหมือนกันนี่
ใช่
อันนี้ก็มี
ชื่ออันนี้ใครอ๋อนี่นารูโตะไง
อันนี้ก็ อันนี้ก็มี
อันนี้ก็มีอันนี้ที่มันเป็นเนี่ย
เป็นรูเขาไม่ค่อยเล่นกันเหรอตัวนี้
ก็เล่นนะก็มีคนมาขายต่อถามหาอะไรกันอยู่เรื่อยๆ อันนี้พวกนี้เป็นอาซูราพวกอะไรเราไม่ได้เล่น
นี้มีของหมดเลยเนี่ย คือที่โชว์ในตู้คือมีของหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยใช่ไหม
อันนี้คือน้องปักกี้นะวันนั้นเรามาที่เซนล่าแล้วเราเรียกเขาว่าปุกกี้เขาชื่อปักกี้ ซูราอันนี้
มีของอันนี้ก็ยังมีอยู่
เรายังไม่ได้เอาไปขายเลยอ่ะที่เราได้ลาล่าซ้ำไปอ่ะ
ไอ้คอเนี้ยทำแม่เจ็บช้ำมาเยอะมากแล้ว
เราจะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโกรธ
ไม่จุ่มแล้วเนาะ
อันนี้ก็เป็นแบบอยู่ในเพชร
อันนี้ก็มีตลอด
ก็จะเป็นสเกลแพนด้าก็จะมีอยู่ มีสปองบ๊อบซึ่งมีตลอดเวลา เอเลี่ยน ก็จะเหมือนเดิมนะป๊าป๊าตัวที่เป็นซิก้าที่มันเป็นฝาแฝดรุ่น twin อะเราไปเขย่าในป๊อปนาวมานี่ที่นี่ไม่มีขายนะที่มันเป็นเด็กตาโตๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ชุดนี้อีกแล้วยังมีตลอดเวลาชุดนี้ก็มีของที่อยากได้ไปแล้ว นี่เป็นเซตนี้ ชุดนี้เราก็มีตัวนี้แล้วนี่ ใช่ป่ะแล้วก็ตัวนี้
อ่า
อันนี้ Baby Molly Baby Molly ก็ได้ครบแล้วที่อยากได้ส่วนอันนี้มันเป็น
วัวสองใช่ไหม
ซึ่งพิมพ์มีครบเซตไปแล้วอ่ะ
เพิ่งสั่งตู้โมเดลให้เขาใช่ไหมแบบนี้
ใช่ใช่เพราะว่าของเขาบางทีเขาเอาของไปวางโดนมันล้มไปล้มมาไง
ไม่เอาคอไหนอะ
เราอยากได้ตัวเนี้ยทำไงดีอ่ะ
ตัวครอบถุงไหมเหรอ
จะได้ไหมอ่ะ คิดว่าจะได้ไหม
ได้มาจุ่มให้
สองตัวเนี้ย นิตาได้มาสองตัวเอาตัวเดียวก็ได้อะตัวเดียว
ครอบถุงใช่ไหม
น้าเบียร์บอกว่าต้องหนักหนัก
หืม
คือแม่นิตาเขามาจุ่มไปแล้วเขาได้ตัวนี้เขาบอกว่าเลือกอันหนัก
ก็ของแรกเขาสิเขาชอบไหม
ๆมาชอบมากเขาอุตส่าห์ได้เขาดีใจแทบตายจะเป็นขอแรกเขาอีก
ฮะ
หนักๆหรอ แม่อย่ายุ่งเลยดีกว่าเนาะแต่ละอันน้ำหนักเท่ากันไหม
นะตอนนี้มันเท่ากันหมดนะคุณแม่
ไม่รู้หรอกจิบไปมั่วๆก็ได้อันนี้เบา ไหนอันนี้หนักป่ะ
อันนี้หนักนะ
ของนู้นอ่ะ
พอแล้วอันเดียวพอ
อ่ะถ่ายรูป
ฮะคอนี้ด้วยเหรอ
อ้าว อันนี้ไม่เอาไงหมายถึงอันนี้นกอ่ะนกจะได้ไหมขนนก ขนนก แต่อันเนี้ยท่าทางมันจะน้ำหนักเท่าๆกันหมดเลยเนอะเธอดูดิ
อืม
ดูจากสายตาตัวแต่ละตัวน่าจะใกล้เคียงกันมากไม่มีความแตกต่างอ่ะ
ขนนกอันนี้อ่ะอันนี้ขนนก
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแกะเลยนะ
แกะเลยเหรอ
เดี๋ยวแกะสดเลยนะ
ได้มาแล้วขนนกแกะก่อนเลยนะเราจะได้ขนนกไหม
มาถือนี้ให้
อ้าวเราจะแกะฉีกนี้ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเราขี้เกียจเอาการ์ดมาแงะลำบาก ดูการ์ดก่อนเลยไหมเผื่อซ้
เฮ้ยไหนฟ้าดูให้มา
ำกับที่มีหรือเปล่า ซ้ำหรือเปล่าป้าต้องเก็บสีหน้าด้วยนะ อย่าทำสีหน้า ซ้ำเหรอ ซ้ำเหรอ ตัวอันนี้มีแล้วป้าเข้าใจไหมว่าตัวนี้มีแล้วไหนบอกแล้วว่าขนนกไง ตัวนี้มีแล้วนะคะป๊าป๊าค่ะ ตัวเนี้ย
เอาเป็นแรกไป
<laughs> เอาไปแลกอีกแล้ว เป็นภาระในการไปแลกอีกแล้วนะคะ แม่อะ หั
วันนี้ดวงไม่ดีแล้วอ่ะ
วถุงปลา หัวถุงปลานะอันนี้ แกะตรงไหนอะ มันไม่มีที่ฉีกอ๋อมี
เสียชื่อป้าเลยอ่ะ
ป้าอยู่นี้หลังๆป้า ไม่ top form แล้วนะ ฟอร์มตกหมดเลยนะ
ขนาดจิ๋วก็เริ่มไม่ top form แล้ว
จิ๋วก็เริ่มไม่แล้วจิ๋วเริ่มได้อะไรก็ไม่รู้เลยเทสจิ๋วได้โมนาให้แม่ตอนนั้นน่ะ แม่ไม่เอาอ่ะ แม่จะเอาแอเรียล
อันดับหนึ่งคือ
หัวถุงปลา
อันดับสอง
อันดับสอง อ่ะแช่น้ำแล้วกัน หรือว่า robot หรือ คืออันดับหนึ่ง loose fish อันดับสอง robot อันดับสาม boiling frog อ่ะ
มีอันดับสี่ไหม
<laughs> เดี๋ยวสิ ชี้มาเลยอ่ะอันดับสองนี้เปลี่ยนเป็น rag picker แล้วกัน อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะเอางี้แล้วกัน แค่ไม่ซ้ำได้หมดอ่ะ
อ่ะฉีกเถอะ
แค่ไม่ซ้ำได้หมด ใช่ตัวนี้โอเค
อันดับสอง
ใช่อันดับสองตัวนี้โอเคอยากได้อยู่
มันคืออะไรครับอธิบายด้วยนะ
มันเป็นแบบเขาใส่ชุดเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาทำเป็นชุดเป็นเสื้อ แล้วก็เอาถุงแบบเหมือนถุงเซเว่นถุงซูเปอร์มาร์เก็ตเอาใส่เป็นหัว rag picker
น่ารักนะตัวนี้นะ
น่ารักตัวนี้น่ารัก
คือมันเป็นงาน art จริงอ่ะเนี่ยต้องยกให้เขาเลยอ่ะ
ใช่น่ารักมา
ไหนหมุนนี้หมุนหมุนหมุน
กขอบคุณ นี่นี่นี่ หมุน นี่ ปกติอ่ะฮิโรโนะมักจะไม่มีที่ยืนอ่ะ เหมือนกับฐานอ่ะ ต้องยืนเองแล้วหลายตัวมันยืนไม่ค่อยอยู่หน้าคว่ำๆ
จริงๆไม่ควรมีที่ยืนเพราะพอมี
พอมีปุ๊บมันไม่สวย มันจะไม่สวย
มามันจะไม่คลาสสิกทันทีมันจะดูเป็นแบบพลาสติก
ห้ามมีที่ยืน
โอเคก็โชคดีหนึ่งแล้วกันนะไม่ซวยไปหนึ่ง
อีอันนี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ขนนกเนี่ย ยกบล็อกไปเลยมะ ยกบล็อกได้แน่ พอยกบล็อกแล้วเราก็เอาตัวอื่นไปขาย
ไม่เอา
แต่ว่าตัวที่มันบางตัวมันจะราคาต่ำกว่า shop นะรู้ว่า
อืม
อุ้ยขอบคุณนะคะป๊าป๊าได้หนึ่งตัวที่สมใจ
แต่เนี้ยซื้อง่ายขายคล่องไม่ต้องห่วงใช่ไหม
ฮิโรโนะเหรอ หลังๆก็ไม่ค่อยแล้วนะ เพราะมันออกมาเยอะมากเนี่ยมันมีตลอดอะหลังๆ
เอาเหรอ
เนี่ยเรามีตัวหนึ่งอะไอคอไออันนั้นอะ ReShape อะแล้วเราพยายามไปแลกอยู่ยังไม่มีใครแลกกับเราเลยอะ
อ้าวแย่แล้ว
จริง ตอนนี้เริ่มตันแล้ว
อ๋อแต่เขาชอบที่ไรก็มีตลอดเนอะ
ใช่เริ่มตันแล้วเดี๋ยวนี้
ตัวแล้วสิทำไงเนี่ย
ก็ มันซ้ำทำไงอะ
ไม่เป็นไรตอนนี้เราเอาตัวไอ้เนี่ยไปวางประดับบ้านตามจุดต่างๆซ้ำก็ไม่เป็น่ไรแยกห้องกัน
ใช แยกห้องกัน เพราะว่าฮิโรโนะอ่ะป้าบอกว่ามันสวยแบบเขาเรียกว่าประดับบ้านได้
พลาสติก อืม
เดี๋ยวพาดู เพราะว่ามีน้องๆบอกว่าขอดูพวก art toy ของแม่หน่อยว่ามีอะไรบ้างใช่ป่ะ ตอนแรกฮิโรโนะอ่ะก็ยืนกันเป็นหมู่คณะในตู้
อืม
แต่ตอนนี้ป้าเขากระจายตัวในห้องน้ำบ้างอ่างล้างหน้าบ้างข้างเตียงบ้างเต็มไปหมดใช่ไหม อยู่ข้างแปรงสีฟันยังมีเลย
อืม
เอาไปทางนี้เอาทางนี้ อ่ะลากันไปก่อนนะคะ เมื่อไหร่เราจะได้เบอร์ดี้สักทีเนี่ยสงสัยต้องไปซื้อเอาเองตามไอ้นี้ละเหมือนกับ ซื้อแบบระบุตัวไปเลยอะ
เคเซเว่นก็มีขาย
ฮะ
เซเว่น
เบอร์ดี้กาแฟเหรอตลก
เบอร์ดี้กาแฟ